สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ มาพบกันตอนเย็นๆอีกแล้วท่านผู้ชมตอนนี้จักโมงแล้วเจนซองน่าจะสี่โมงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้เราติดภารกิจหลายอันหลายอย่างเพราะว่าได้ลงไปสถานธรรม
อืม
ของอ่าสมานรวมใจไหมคะเจนซอง
โอ้มื้อเช้าหนูค่ายากบ่ได้ลงไปนำเป็นจั่งใดก่อนมื้อเช้านี่
อืมแม่น อ่าเมื่อตอนนี้ก็มีอ่าคุณแม่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นอ่าเดินทางมาจากกรุงเทพเนาะค่ะมาถวายกุฏิแล้วก็มีนางรำอุ้ยแต่ว่าแปลกเด้เพิ่นจุดอ่าประทัดเมื่อเช้านี้ประมาณพันนัดเด้ค่ะเซียนซอง
อื ม จ้าจ้า
บัดนี้เฮาไปเบิ่งเลขหางประทัดน่ะเนาะงามอีหลีเด้สามตัวแดงจึงครึงเลยเนาะทั้งสองตัวอีก
เผยได้บ่คือสิให้เพิ่นไปเบิ่งในคลิปนั้น
เฮ้ย แต่ว่ากินน่ะก็ลงไปแล้วเด้ตาก็เผยแล้วเนาะเพราะว่าเฮาลงไปแล้วเนาะ
จ้าจ้า
อ่าเลขหางประทัดน่ะเนาะมันจะเป็นอ่าข้างบนมันจะเป็นหกศูนย์เนาะที่ว่าสองตัวหลังล่างจะเป็นหกแปดแปดท่านผู้ชมลองดู
อืมจ้า อุ้ยมันมันตรงกับเลขน้องใจบุญพอดี
โอ้ยแม่น้องเจบุญบอกหกแปดแปดเก้า
จ้า
เนาะ
ป๊าด
เพลงใดบ่นี้มัน
แต่ว่าก็คือดังแห้งแท้
ดังแห้งอีดีมื้อนี้ก็คือสิมาเว้าเรื่องของบ่ว่าสิเป็นเจ้ใหญ่นะคะแล้วก็เสี่ยเล้งสิบล้านหรือว่าเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเนาะ
อืม
มันเป็นหยังแบบว่าคือกระแสรุนแรงแท้เซียนซอง
อืมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้าก่อนอื่นนี่ให้คุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ให้เฮาก่อน
โอ้ยลืมลืมลืมเนาะมันจะในหลายนาทีอยู่
<laughs> เปิดมานี่ก่อนที่สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนเนาะ
ค่ะ แมนแมนค่ะ
ไลค์แชร์นี่สำคัญนะคะ
ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ก็ได้ค่าอันนมลูกเนาะเจนซองเนาะ
แม่นจ้า
จ้ะนั่นหลักก็คือเออเฮาก็เลย เอฟ ซี ขอมาละขอกันขอมาหลายว่าเออมาชี้แจงแน่บางคนก็คอมเมนต์แบบรุนแรงเนาะ
จ้าจ้า
อ่าบอกว่าคันเจ้ใหญ่สั่งออกปานนั้นแล้วมาบอกคนอื่นให้หยังแต่ว่าใจบุญก็บอกในคลิปแล้วนะคะว่าแม่
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกว่าเจ้ใหญ่เพิ่นบอกตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้รู้ดอกค่ะเจ้ใหญ่ว่าเออมันสิออกตัวนี้หรือก็บ่ออกแต่ว่ามันเป็นกระแสมาแหมค่ะสั่งออกได้บ่ติเจ็ดเก้าเมื่อกี้น่ะสั่งออกได้ไหมเพราะว่าหนูว่าเลขน่ะกลัวจะบ่เอามาเว้านี่เพราะว่าเลขมันมาตรงกันกับตัวเองแล้วจังซี่นะเออ
อ๋อ จ้าจ้า
ท่านเจ้าของก็มักแล้วก็เลยว่าโอ๊ยมันก็เลขตัวเดียวกันนี้แหละบ่เว้าดีกว่าอีหยังสินะอืมก็เลยเอามันออกอีหลีตัวนี้ฟันบนพร้อมงวดนี้ว่าซั่น
อืม โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ใหญ่นี่เจ๊สองยังบ่ทันได้ฮู้เด้นี่
เจ้าสองยังโมโหว่านเจบุญนั่งเว้าแล้ว
โอ้ยมาแต่ไสก่อใจบุญเว้าสู่ฟังก่อนน่ะ
มันมี มันบอกว่าบ่ให้บอก
โอ
เพิ่น้ฟันลางอย่างเดียวงวดนี้
ล่างอย่างเดียว
แม่นค่ะ
โอ้ย
เม็ดเดียวพร้อมแต่ว่าเลขสามหางหนึ่งกับติดในเด้อแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นจะหนักแต่ของเพิ่นซื้อได้เส้นซองนี่
อื
เพิ่นก็คือบอกว่าเลขเจ๊ใหญ่สั่งให้ออกเพิ่นว่าจั่งซี้เว้าแค่นี้พอลูกว่าซั่น
ม ป๊าด บอกให้เฮานำเสนอแค่นี้พ่อ
แม่น ที่จริงบอกเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นว่าได้จักล้านล่ะว่าซั่นว่าให้เฮา ได้จักล้านหยังอีแม่เลขมันอัน
โอ้
ได้น้อยเดียวนึง เนาะเซียนสองแต่ก็ได้อยู่บัดนี้งวดนี้ก็มักนำอยู่ดิเลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยสามหางนี่คือหนูเอาไว้เบิดแล้ว
<laughs> ป๊าด จ้ะ อืม
เพิ่นบอกว่าเลขเจน่ะเอาไปลงเลยรับรองว่าขอย้ำอีกว่าซั่น ไม่ตรงเลขอั้นล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
แมนอยู่หนูกำลังเบิ่งตัวเลขอยู่นี่
อืม
เอ้า สามหางนี่คือบ่ไปที่เขาดังๆแห้งๆบ่มีติดแปดละเอ้า
ทันตัว ไม่ไม่เลยเจ๊ใหญ่สั่งให้ออก้
โอ
จ้าก็บ่รู้ว่าวันนี้จะสั่งออกได้บ่เนาะแต่ว่ากระแสแปดของเสี่ยเล้งนี่ก็โอ้เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่รุนแรงเด้อค่ะมื้อนี้เจ้ามือ
จ้าจ้า รุนแรง
เอามาคืนบัดเซียนสอง
อืมขึ้นเบิดเลย
แม่น
ติดแปด
ขายจ่ายครึ่งก็คืนโทษกันแบบปวดหัวจังว่ามื้อนี้นั่นได้เว้าคลิปลงคลิปให้ท่านผู้ชมเหมือนตัวทั้งยากนำอ่าสถานปฏิบัติธรรมทั้งยากนำเจ้ามืออันนี้ปวดประสาทเกียบแม่นบ่ไปซื้ออันไหนอันนั้นไว้ท่านผู้ชมแต่ว่าก็ได้แล้วล่ะแต่ว่าก็ยัง
จ้า
บ่ปานใด
อืมใจบุญซื้อใต้น้ำอยู่ว่าเถอะโอ้เอาเอา
แม่นซื้อใต้น้ำไว้แล้ว ซื้อท้องบกไว้พร้อม
<laughs>
<laughs> แต่ว่าแปลกดิเซียนจองเลขเสียใหญ่อ่าเลขเสียเล้งนี่เพิ่นให้มาแปดสองแปดแล้วก็อ่าสองเจ็ดแปด
จ้า เจ็ดสองแปด
ไม่รับไม่จ่ายไม่ครึ่ง
บ่คือคือแบบปิดหกประตูปิดเลย้
โอ ยอีหลีค่ะเฮ็ดจังได
อ๊าด
ก็อยู่เนาะก็ได้ใต้น้ำคือกัน
คือแม่นสิมาของเพิ่นอีหลีบ่คือรุนแรงปานนั้น
ก็บ่รู้แต่ว่ามันก็มาต่องวดเด้เนาะเส้นสองอันที่ว่าเฮานางบอกมื้อนั้นเด้โอ้ยเราอีแตนก็ได้
แม่นจ้ะ
ใจหนทาง <laughs> แต่ละฮื้อที่เฮานางบอกมื้อที่เพิ่นบอกว่าออกแน่นอนน่ะ
โอ้สองหางที่เพิ่นบอกว่ากว้านซื้อให้เบิดเลยเพิ่นเหมาเบิดทุกแผงเอาออกให้หมด
นี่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  เป็นยังไงอันวันนี้เราไปดูมาเหลือบาทละ
โอ้ยบ่อยากสิเว้า
บ่อยากสิบอกอยากให้ เลขตัวนี้ของเสียเล่งนะคะ
โอ้ย
ทั้งสองคู่นี่แหม่ท่านผู้ชมเฮ็ดจังได แม่แม่ เอฟ ซี สิซื้อได้ สากถ้ามันมาสามตัวเฮ็ดจังไดบัดนี้
อืม
ที่แรกเขาเจ้าก็ยอมไม่ได้จ่ายครึ่งก็เอาเอาไปเอามาครึ่งก็บ่จ่าย
แมน
อีหยังก็บ่จ่ายท่านผู้ชมลองมึงดูนี่
ถ้า ตอนนี้เนาะถ้าสิหยิบสิจับได้ก็คือในส่วนตัวหนูเบิ่งแล้วนะมันบ่คุ้มแหม
แม่นค่ะอีหลี
ได้ไม่คุ้มเสียนะเพราะว่าเขาให้น้อยน้อยน้อยจนแบบ
ใช่
ฮึ
สามสิบไหม
จังซี่ก็กล้าจ่ายอยู่บ่จังซี่นะแหม
ท่านผู้ชมรู้ดีแล้วว่าจ่ายจังใดตอนนี้ท่านผู้ชมรู้มากเลยจ่ายหน่อยก็ครึ่งนะคิดเบิ่งโลด
อุ้ย จ้า
มันไม่ครึ่งเลยแบบนั้นน่ะเนาะ
ก็เลยรู้สึกว่าป๊า
มันจะออกอีหลีบ่
ดป่านนี้เลยบอกหรือมันสิมาของเพิ่นอีหลีซั่นดิ
แม่น ว้ายก็บ่แน่แล้วเนาะเพิ่นเป็น
แมนอยู่ดอก
ระดับจักหมื่นล้านเนาะอืม
เนาะ แต่บอกถึงความมั่นใจอ่าเลขเริ่มมานี่ก็คือของเพิ่นนี่รุนแรงแล้ว
รุนแรงตั้งแต่ต่องวดเลย
แต่ แต่ว่าเจ๊ใหญ่นี่ก็บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาเส้นซองมือนี่นะอ่ามันมีเลขเลขลับเด้อมันมาตรงกันกับของเจใหญ่เด้ออยากบอกอยู่ว่าจะเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมมึงอยู่ท่านได้เฮ็ดแต่ว่าตัวเลขหนูจดไว้แล้วนี่ของของสูตรผู้ใหญ่ใจดี
นั่น นั
สูตรสองตัวต
่
รงๆล่างอย่างเดียวไม่ต้องบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
น อ้า
ล่างอย่างเดียวเลยหนูยังบ่ได้เว้าจักคลิปแต่หนูเขียนไว้แล้วจนเพิ่นจะว่าให้แล้วตอนนี้วันได้สิเว้าของมันพี่เนาะใจบุญเอ้ยว่าซั่นพี่
ว จ้า
เอฟ ซี ใจดีเพิ่นวาจั่งซี้ตั้งชื่อเพิ่นวาจั่งซี้เด้อว่าซั่น
จ้าจ้า ล่างอย่างเดียว
เฮาบ่ฮู้ว่าเข้ามากี่งวดแล้วเฮาสิบ่ขอเว้าย้อนหลังว่าอ้างวดเมื่อกี้เก้าเจ็ดเก้า
จ้า
คืองวดนี้นับงวดแรกเลยเพิ่นวาจั่งซี้
เริ่มงวดแรกเลย
ใช่แต่ที่จริงงวดเมื่อกี้เลขเขาเข้านะหกหนึ่งนะ
อ
แต่เฮาก็บ่ได้สนใจเพราะว่ามันเป็นเลขวันครูอ่ะ
ื ม ใช่ใช่ค่ะ
หนูขอทาเลยอยากออกก็มันออกโลดออกอีหลี
ออกอีหลี
งวดนี้นี่งวดที่เฮ็ดเป็นอีกคลิปนึงเนาะเฮ็ดอีกคลิปนึงดีกว่าเพราะว่าบ่ทันได้บอก
จ้าจ้า อืมอุบไว้ก่อน
บ่ทันได้บอกอูไปก่อนล่างอย่างเดียว
นั่นเขาก็เลยสิคอมเมนต์ให้แล้วดิถ้าบ่บอกบ่บอกให้หยังว่าซ่า
ใช่ เออ ก็คือจังของดีคือกันว่าซั่นปานใดสิโซ่แอดไลน์มาหาก็บ่อ่านอ่านว่าซั่นอุ้ยขอโทษคุณแม่ยากหลายมื้อนี้ก็คือสิขอมาอ่าแจ้งข่าวดีเสียใหญ่แล้วก็เจ๊อย่าอ่าไม่นี่ก็เสียเล้ง
นโอ้ เจ๊ อ่ะเสี่ยเล้ง
แล้วก็อ่า
เจ๊สั่งออก
เจ๊เจ๊สั่งออกเนาะเพิ่นว่าเอาเจ๊สั่งออกหรือว่าเจ๊ใหญ่สั่งออก
จ้ะ เจเจสั่งออกนี่เพิ่นจะเน้นล่างมันบ่ใจบุญ
แม่ค่ะโชว์เลยเนาะโชว์อีกเนาะ
อืมเอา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 
นี่ค่ะ
ทวนกันอีกจักหน่อยนะคะ
นี่
เอฟ ซี อ่าบางท่านบางคนมันพลาดไป
ค่ะเพิ่นยังว่ากล่องหนูมั่วอยู่ขอโทษนะคะขี้ฝุ่นเขาแล้วหนูสิไปเซ็ตอยู่หนูสิไปร้านโทรศัพท์ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ
นะคะ <laughs>
<laughs> เพิ่นว่าเอาเงินบ่แม่สิไปซื้อให้ว่าขอบคุณค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูสิปรับปรุงอยู่เด้อเพราะว่ากล้องหน้าอีหลีมันเป็นขี้ฝุ่นเขาเวลามันเป็นคือจังหมอกน้ำแม่เส้นซอง
โอ้ จ้า ใส่มาโดนเนาะใส่งานแบบอุ้ย
โอ้ยเครื่องนี่จัก บุกบั่นเนาะ
จ้าตั้งแต่ผุนละเปิดซองไม่ไหมผุนละก็หลายปีแล้ว
เออจักปีแล้วตั้งแต่ลูกหนูให้ได้เกิดจนลูกหนูสามปีแล้วเนาะ
<laughs> คุ้มค่ะ
ค่ะผมครับเอาให้เส้นซองสรุปเนาะอันนี้ของเจ๊เจ๊สั่งออกเนาะ
จ้า อันนี้ของเจ๊สั่งออกนะคะเน้นล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นให้เลขจับคู่มาแค่สามหางหกสองหกสามแล้วก็เจ็ดสองพร้อมตัวที่เพิ่นเน้นแห้งก็มูนะคะเพิ่นเน้นไปที่หกสองนะคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่าส่วนโตใจบุญกับเซียนซองมักน้ำเพลินอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ มากน้ำแล้ว ค่ะมากอีหลีสามตัวนี้
อ่า นี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ของเจ๊สั่งออกนะคะเจ๊ใหญ่สั่งออกเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะ
จ้ะ
แต่ว่านี่ละมันมาตรงกันบ่ได้บอกว่าตรงกันตัวใดท่านผู้ชมลองอุบไปก่อนมาตรงกันกับสูตรผู้ใหญ่ใจดีสองตัวตรง
<laughs> จ้า จ้า
ของพี่ เอฟ ซี ใจดีวันผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่
อ่าจ้า
เอฟ ซี ใจดีเนาะ อ่า
อ่าเว้าถึงว่าเจเจ๊ใหญ่สั่งออกนี่เพิ่นจะเน้นล่างแต่ส่วนเสี่ยเล้งนี่เว้ามาตั้งแต่ตองวดเลยที่ว่าเพิ่นเน้นบนเนาะ
ค่ะ เน้นบน บนค่ะแต่ว่าส่วนมากเลขเพิ่นจะเป็นบนค่ะจะจะจะบ่ค่อยมาล่าง
อ่า จ้าแมนแมน
แล้วก็มาสามตัวดูพร้อมค่ะ
คือจังหวัดวังหัน ฟันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
สิ
มาบนนี่หลี
ค่ะแม่นดีตัวเพิ่นมาบอกสามตัวเฮานำ
เกือบยังว่า
เกือบ
พิษโตนาตัวเดียว
อุ้ยแต่สองตัวนี่ก็สุดยอดแล้วนะเส้นสองเนาะ
แมนจ้าแมนแมน
แต่ว่าเลขเสียใหญ่อ่าเลขเจใหญ่ก็คือเป็นเลขล่างนะคะไม่ต้องบนเออ
จ้า แมนจ้าลองพิจารณาเบิ่งเอาทวนของอ่าเสี่ยเล้งบอเสี่ยใหญ่หมื่นล้านของนู้นนี่ใส่ซื้อว่า
อ่า ของเซียนซอง
จ้าเสี่ย
หมื่นล้านเนาะแต่ของหนูเสียเล้งหมื่นล้านค่ะมันคนละอันนี้เนาะ
แมนเสี่ยเล้ง จ้า แต่ผู้เดียวกันนั่นละแต่ว่าหังเขียนคนละซื้อซื้อๆนะคะ
ทวนอีกเนาะอ่าทวนจ่ายกิบอีกเนาะ
อ่าจ้า
วิ่งได้วิ่งเลยเพิ่นว่าแต่เลขวิ่งกับจ่ายเครื่องว่าซ่านแต่ผู้ชม
บ่แม่นเดี๋ยวนี้บ่รับฮอดเลขวิ่งแล้วบ่ใจบุญ
ย่านอยู่ นี่
อืมเลขสามตัวเจ็ดสองแปด แปดสองแปด วิ่งไปที่แปดเม็ดเดียวนะคะ
ว่าบ่น่าพลาดหรอกมั้ง
ส่วนเลขสองตัวที่เพิ่นให้มาตองหวดก็คือสองแปดแปดสองค่ะล่ะคุณพ่อคุณแม่
แปด สองแปดหรือแปดสองแปดสองนี่เนาะ
แปดสองคือสองแปดนั่นลืมแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
หลายหลายแปดสอง
ดีดี เออมันให้แปดสอง
แล้วก็มีกันแปดหนึ่งนี่ที่ว่าอ่าคลิปที่สามมั้งที่ว่าปูเพิ่นบอกว่ากันตัวนี้แน่จักหน่อยนะคะ
อืมเดี๋ยวเด้อ
อืม
เห็นบอกอ่าแล้วก็เดี๋ยวมืออื่นนะคะแจ้งข่าวดีไปเลยก็คืออ่าเลขมีที่มาแปดหางแตกเดี๋ยวเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
อ่ารอค่อย
ค่ะถ้ามันก็มาหลาย
จ้าฟังทางช่องบุญน้ำโชคกะอันนี้คือกันถามกันเขามาคือกันว่าเพิ่นเน้นไปนะคะเพิ่นจอบโตเน้นเนองวด
อืมอืม แมนแมนค่ะ
งวดเมื่อกี้กะเกือบแตกสามโตนะคะ
เอ้ยอยู่ใส่ผู้บ่เห็น
นะจากอยู่ <laughs> ไล่เล็มพอดนะคะ
นี่ดีเนาะ
หาแนวทางละนี่เด้นี่เด้
อันนี้ไงนี่ไงเอาสองแปดเนาะเน้นสองแปดกับหนึ่งแปดแมนแมนแมนค่ะ
จ้า แมน จ้านั่นล่ะที่เพิ่นบอกว่าที่แรกให้แปดสองสองแปดมานี่เราบันนี้มีเพิ่มมาโตหนึ่งก็คือจ้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นล่ะเอา
ดีเลย กันหนึ่งแปด ค่ะ โอ เคเนาะ
ชัดเจนนะคะคลิปนี้ก็ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาเบิงนะคะมักแนวทางของไผก็ลองเลือกเบิงหรือว่าบ่มักของไผเลยกะเบิงเก็บสถิติไปก่อนก็ได้เนาะเพราะว่ากระแสงวดนี้รุนแรง
ค่ะ รุนแรงค่ะจะอู้หลายหลาย
มากๆนะคะ จักสิเป็นจังใดนะคะ
รอลุ้นเนาะเดี๋ยววันที่หนึ่ง
จ้า
ค่ะ
เอาคลิปนี้กะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ